โลกนี้มันหมุนอยู่ เวลาภาวนาก็พยายามให้ใจของเราเป็นจุดนิ่งอยู่ในกลาง ความหมุนของโลก ถ้าเราหมุนไปตามเขาก็เหมือน หมุนไปตามเฟืองในเครื่องจักร มันมีฟันมันจะคอยกัดเราอยู่เรื่อย เพราะฉะนั้นต้องแยกตัวออก โลกมันมีอะไรก็มีลาภมีเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญนินทามีสุขมีทุกข์ สิ่งเหล่านี้ถ้าเราเอาเป็นเรื่องจริงเรื่องจังนั่นนะ เราก็แย่ ก็จะวิ่งไปหา ลาภยศสรรเสริญสุข แต่พอวิ่งไปหาเขาก็ผลสุดท้ายก็วิ่งไปหาเสื่อมลาภเสื่อมยศ นินทาทุกข์ มันของมันคู่กันอยู่ เพราะฉะนั้นเราถือว่ามันเขาก็อยู่ส่วนหนึ่งเราก็อยู่ส่วนหนึ่ง ทีนี้เมื่อเราอยู่อีกคนละส่วนนะเขาก็พยายามดูเขาได้ว่าจะได้ความดีจากสิ่งเหล่านี้บ้าง กฝ่ายอิทธารมสิ่งที่เราปรารถนามันมีทั้งดีทั้งไม่ดีปนกันอยู่ในนั้น ได้ลาภมา ถ้าเราใช้ในทางที่ดีก็กลายเป็นบารมีของเราถ้าใช้ในทางที่เสียก็กลับมาทำลายเรา เพราะฉะนั้นต้องระวัง เสื่อมลาภเราจะได้รู้ใครเป็นเพื่อนของเราจริงๆยศกับเสื่อมยศก็เหมือนกัน ได้ยศมา คนวิ่งไปหาเราเราก็ไม่รู้เขาวิ่งไปหาอะไร เราได้ยศมาก็พยายามใช้อำนาจของเราในทางที่ควร ระวังอย่าไปใช้ในทางที่ ตามใจตัวเอง เสื่อมยศเราจะได้รู้ใครเป็นเพื่อนของเราเราก็มีที่พึ่งอะไรตรงไหนมันไม่ได้อยู่ภายนอก ช่วยครับรับมาให้เราลอง มีสรรเสริญมีนินทาก็เช่นเดียวกันคนเขาสรรเสริญเราก็ไม่แน่เขาสรรเสริญเพื่ออะไร ถ้าคนนินทาเราก็มาติเตียนเราบางทีเอาใช้เป็นประโยชน์ก็ได้ เพราะเรายังมีข้อบกพร่องอยู่ ถึงแม้ว่าเราไม่บกพร่องเราจะรู้ออกคนนั้นเขามีความเห็นอย่างนี้ ต้องไปได้เป็นบทเรียน สุขทุกข์กับลักษณะเดียวกันต้องรู้จักใช้ ถ้าจะใช้ให้แบ่งก็ต้องแยกตัวออกว่าถ้าว่าสิ่งนี้เหล่านี้ก็เป็นเครื่องประดับประดาเท่านั้นเองไม่ได้เป็นเนื้อแท้ของเรา มันประดับตามหนทางที่เราเดินไป อันไหนที่พอจะเหยียบได้ใช้ประโยชน์ <coughs> ก็เอาไป เพราะเป็นบารมีของเรา นี่อยู่ในโลกนี้ต้องไม่ต้องไป เสียตามโลกว่าโลกมันขึ้นขึ้นลงลงแต่ใจของเราให้มันคงที่อยู่นั่นแหละเราปลอดภัย เราก็รู้อยู่ที่พึ่งของเราอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงนี้แหละอยู่ภายในเรานี่แหละ ระวังพึ่งคนนั้นคนนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้ แต่ผลสุดท้ายเอาแน่นอนไม่ได้ ต้องจะเอาใจของเราให้มันแน่นอนกันแล้วกัน เราจะไม่เสียหาย